เฮ้ย
มันมีรอยที่คอด้วยอะค่ะ
อาจารย์คะไหวไหมคะ
ไหวสิจ้ะ
การเดินทางไกลครั้งเนี้ยมันต้องเปิดโลกกว้างแน่เลยอะ
ไอ้ต้นเนี้ยเราเดินผ่านมันมาหลายรอบเลยนะเว้ยแล้วหมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่าหลงป่า
ตีกันเลยตีกันเลยหนักอะไรของเธอ
ฉายาบอสพลังโบ๊ทอ่ะมันไม่ได้มาโชคช่วยนะครับ
ที่พึ่งของทุกคน
ไออิน เองขึ้นไปทำพิธีข้างบน ตรงนี้ข้ากับไอ้กฤษจะจัดการ
ทำไมคุณครูเขาถึงให้พวกเรามา ในทั้งที่คนอื่นก็อยากมากันเยอะแยะ
นี่แกไม่รู้จริงเหรอ ว่าเรื่องของพวกเราอ่ะ จะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวย
พร้อมจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกันแล้วใช่ไหม